มีโจทย์เลขนะคะถามว่า จากการสำรวจคนกลุ่มหนึ่งได้ข้อมูลดังนี้ มีผู้ชายที่คิดว่าตนเองเป็นผู้หญิง 10% ผู้หญิงที่คิดว่าตนเองผู้ชาย 20% และมีผู้ที่คิดว่าตนเองเป็นผู้ชาย 50% ให้หาอัตราส่วนของจำนวนผู้ชายต่อจำนวนผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะ อ่านโจทย์แล้วอาจจะงงๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนเป็น จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ไม่ยาก เราลองมาเขียนเป็นตัวแปรดูแล้วกัน สมมุติว่าให้ มีผู้ชาย ในกลุ่มนี้อยู่ x คน มีผู้หญิง อยู่ y คน ฉะนั้น ก็จะมีคนทั้งหมด x บวก y คน จากโจทย์เขาบอกว่ามีผู้ชายที่คิดว่าตนเองเป็นผู้หญิง 10% ผู้หญิงที่คิดว่าตนเองเป็นผู้ชาย 20% แล้วก็มีผู้คิดว่าเป็นตัว ผู้ที่คิดว่าตนเองเป็นผู้ชาย 50% เราจะนำข้อมูลตัวสุดท้ายเนี่ยมาคิดดูเพราะว่ามันเป็นข้อมูลจากคนทั้งหมด ก็คือมีผู้ที่คิดว่าตนเองเป็นผู้ชาย 50% ก็แสดงว่า มีผู้ที่คิดว่าเป็นตนเองผู้ชายเท่ากับ 50 ส่วน 100 คูณกับ x บวก y ซึ่งในจำนวนนี้มันจะมีผู้หญิงที่คิดว่าตนเองเป็นผู้ชายอยู่ 20% ก็คือจะเท่ากับ 20 ส่วน 100 คูณกับ y แล้วก็มีผู้ชายคิดว่าตนเองเป็นผู้หญิง 10% ฉะนั้นผู้ชายที่เหลืออีก 90% ก็จะคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชาย อันนี้ก็เป็นสมการ แรกของเรานะคะ เราต้องการหาแค่อัตราส่วน x ต่อ y ฉะนั้นน่ะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแก้สมการหาค่า x และ y ต่อมาออกมาเราก็แก้สมการนี้เลย ก็ตัดร้อยทิ้งไปก่อนตัดศูนย์ทิ้งไปด้วย ก็จะได้ว่า 5x บวก 5y เท่ากับ 2y บวก 9x ก็ย้ายข้างสมการกัน จะได้ว่า 3y เท่ากับ 4x x ต่อ y เท่ากับ 3 ต่อ 4 ฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า เขาให้หาอัตราส่วนผู้ชายต่อผู้หญิงก็คือ x ต่อ y ก็จะตอบว่า 3 ต่อ 4 ตอบข้อ ขอไข่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากใช้เวลาแป๊บเดียวก็สามารถคิดออก จากโจทย์ที่งงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองทวนอีกทีหนึ่งก็ จากการสำรวจคนกลุ่มหนึ่งได้ข้อมูลว่ามีผู้ชายที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิง 10% ผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชาย 20% แล้วก็มีผู้ที่คิดว่าตนเองเป็นผู้ชายอยู่ 50% เขาให้หาอัตราส่วนของผู้หญิงต่อผู้ชาย แล้วก็มาคิด กำหนดว่าผู้ชายมี x คน ผู้หญิงมี y คน แล้วก็นำเงื่อนไขจากโจทย์มาเขียนสมการ ก็คือจะได้ว่า 50 ส่วน 100 คูณกับ x บวก y เท่ากับ 20 ส่วน 100 คูณกับ y บวกกับ 90 ส่วน 100 คูณกับ x แก้สมการออกมาจะได้ว่า 3 ส่วน 4 ก็เท่ากับ x ส่วน y นั่นเอง ก็คือจะได้ว่าอัตราส่วนของผู้ชายต่อผู้หญิงก็คือ 3 ต่อ 4 นั่นเองค่ะ